อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งริงริงเพื่อแจ้งเตือนคลิปเมนูอร่อยๆของพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาไปช้อปปิ้งที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มาดูโซนแรกนะคะ ก็จะเป็นโซนเนื้อสัตว์นะคะ เราสามารถทานเนื้อสัตว์ได้ทุกชนิดเลยนะคะ รวมถึงอาหารทะเลนะคะ ก็สามารถทานได้ ไม่ว่าจะเป็นปลาทะเลปลาน้ำจืดก็ทานได้นะคะ โดยเฉพาะปลาแซลมอนนะคะ เป็นไขมันดีนะคะ ทานได้ดีเลยค่ะ สำหรับไก่ก็ทานได้ทุกส่วนนะคะ เครื่องในก็ทานได้เช่นกัน เนื้อหมูนะคะก็ทานได้ทุกส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสามชั้นนะคะ ซี่โครง สันในสันนอกนะคะ ได้ทุกชนิดเลยนะคะ เลือกตามชอบได้เลยค่ะ สำหรับเนื้อวัวนะคะ ก็ทานได้นะคะ ทานได้ทุกส่วนเช่นกัน เครื่องในก็ทานได้ เนื้อสัตว์นะคะ สำหรับชาวคีโตทานได้ทุกอย่างเลยนะคะ สำหรับไข่นะคะ ก็ทานได้ มาดูโซนผักนะคะ ผักใบเขียวเนี่ยทานได้ทุกชนิดเลยนะคะ ที่เป็นผักใบเขียวทานวันละสามขีดสี่ขีดได้เลยนะคะ ดอกกะหล่ำนะคะ ก็เอาไปทำข้าวดอกกะหล่ำนะคะ ใช้แทนข้าวได้ค่ะ สำหรับผักที่เป็นหัวใต้ดินนะคะ พวกเผือกมันทั้งหลายนะคะ คีโตจะไม่ทานค่ะ สำหรับเห็ดนะคะ ก็ทานได้ทุกชนิดเช่นกันนะคะ แต่ว่าให้ทำการนับคาร์บด้วยนะคะ ผลไม้นะคะ ก็จะทานได้นะคะ ที่เป็นตระกูลเบอร์รี่นะคะ อย่างเช่นสตรอเบอรี่นะคะ ทานได้ แต่ก็ต้องนับคาร์บเช่นกันนะคะ ก็ค่อนข้างมีคาร์บเช่นกันนะคะ สตรอเบอรี่ ทานได้สำหรับเชอร์รี่นะคะ จะไม่ได้ตัวนี้จะค่อนข้างคาร์บสูงนะคะ บลูเบอร์รี่นะคะ ทานได้แต่ว่าต้องนับคาร์บเช่นกันค่ะ ตัวนี้ก็มีคาร์บมากพอสมควรนะคะ สำหรับกูสเบอร์รี่นะคะ หนึ่งร้อยกรัมเนี่ยจะมี net carb นะคะ หกจุดเก้า กรัมนะคะ ถัดมาก็จะเป็นอะโวคาโดนะคะ ตัวนี้ก็สำหรับคีโตนะคะ ทานได้เป็นไขมันดี สำหรับมะพร้าวนะคะ ก็จะทานได้เฉพาะเนื้อนะคะ น้ำเนี่ยทานไม่ได้ก็ให้ คนอื่นทานแทนนะคะ เต้าหู้ไข่ก็ทานได้นะคะ สำหรับเต้าหู้ไข่นะก็จะประกอบไปด้วยไข่ไก่ซีอิ๊วแล้วก็เกลือนะคะ ทานได้มีหลายยี่ห้อนะคะ เลือกที่ส่วนผสมนะคะ ที่คีโตทานได้ค่ะ ลูกชิ้นปลากายแม่สจีนะคะ ก็จะมีสองสีตัวที่ทานได้นะคะ คีโตมากๆก็จะเป็นสีฟ้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นปลากาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้เราพลิกดูส่วนผสมนะคะ ลูกชิ้นปลานะคะ ก็จะเป็นเนื้อปลากายนะคะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีก สองเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเกลือนะคะสำหรับห่อสีแดงเนี่ยก็จะมีน้ำตาลทราย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาที่โซนบุกกันบ้างนะคะสำหรับบุกก็มีหลายตัวนะคะที่ทานได้สำหรับยี่ห้อนี้นะคะก็จะเป็นบุกรูปผ้าคีริ้วนะคะบุกชิ้นบุกเส้นนะคะอันนี้ก็จะทานได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีบุกแผ่นด้วยนะคะที่ทานได้แล้วก็มีเส้นแก้วนะคะเส้นแก้วก็จะมีสองแบบนะคะคือเส้นใหญ่กับเส้นเล็กสามารถทำเส้นแก้วนะคะจากกรอบๆให้นุ่มนะคะเหมือนวุ้นเส้นได้ด้วยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นยี่ห้อคอนยักกี้นะคะสามตัวนี้ก็สามารถทานได้ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นคอนยักกี้ผสมสาหร่ายนะคะก็สามารถทานได้เช่นกันค่ะ มาดูตัวเฉาก๊วยบ้างนะคะเฉาก๊วยที่ทานได้เนี่ยก็จะเป็นยี่ห้อนายอ่องนะคะตัวนี้เขาจะแถมน้ำตาลมาให้ด้วยเราก็เอาน้ำตาลทิ้งไปนะคะตัวนี้จะมีแป้งผสมมานะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็พอทานได้นะคะตัวอื่นเนี่ยจะมีน้ำตาลผสมอยู่ในเนื้อเฉาก๊วยเลยเนี่ยอันนั้นจะไม่ได้นะคะยี่ห้อนายอ่องเนี่ยจะทานได้ให้เอาน้ำตาลทิ้งไปนะคะ มาดูตัวโยเกิร์ตบ้างนะคะโยเกิร์ตตัวนี้ก็จะเป็นแบบไม่หวานนะคะก็จะเป็นนมโคกับเชื้อนะคะยี่ห้อนี้ก็จะทานได้นะคะสำหรับบังกะเลียนะคะก็จะทานได้เฉพาะสีน้ำเงินนะคะอีกสองตัวนั้นนะคะจะทานไม่ได้ก็จะมีส่วนผสมของน้ำตาลแล้วก็น้ำผึ้งนะคะ สำหรับกรีกโยเกิร์ตนะคะยี่ห้อนี้ก็จะได้เฉพาะสีน้ำเงินนะคะที่เป็นแบบธรรมชาตินะคะตัวนี้ก็จะทานได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นนมนะคะเนื้อนมแล้วก็ครีมนะคะตัวนี้ก็ไม่ไม่ได้ผสมน้ำตาลเพิ่มนะคะเป็นแบบรสธรรมชาติทานได้มาดูในโซนเนยบ้างนะคะสำหรับเนยเนี่ยก็มีหลากหลายยี่ห้อมากเลยนะคะให้เราเลือกนะคะเนยที่เป็นเนยแท้เท่านั้นนะคะให้เราดูส่วนผสมนะคะก็จะเป็นครีม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแบบนี้ค่ะจะทานได้หรือว่าเป็นน้ำมันเนย แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะเนยก็จะมีทั้งเนยเค็มแล้วก็เนยจืดนะคะสามารถเลือก ดูนะคะได้อย่างตัวของเลอพักนะคะตัวนี้ก็จะเป็นนมโค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแบบนี้ก็จะเลือกเอามาใช้ได้นะคะ สำหรับ Anchor ตัวนี้ก็จะมีให้เลือกในหลายๆห้างนะคะตัวนี้ก็ค่อนข้างหาง่ายมีทั้งแบบเค็มแล้วก็แบบจืดนะคะตัวนี้ก็จะเป็นส่วนผสมถ้าเราดูก็จะเป็น ครีมแท้กับ เกลือนะคะแต่ถ้าเป็นแบบเนยจืดเนี่ยก็จะเป็นครีมแท้นะคะเท่านั้น สำหรับยี่ห้อนี้ก็ได้เช่นกันนะคะตัวยี่ห้อนี้ก็จะมีสองสีนะคะคือเป็นแบบ เค็มกับแบบจืดนะคะยี่ห้อนี้ก็ได้ก็จะเห็นว่าเป็นครีมนะคะส่วนผสมหลักๆทานได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบครีม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ทานได้นะคะ เนยยี่ห้อนี้ก็ทานได้เช่นกันนะคะ ถ้าเราดูส่วนผสมเนี่ยก็จะเป็นครีม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทานได้ สำหรับอีกสีหนึ่งก็จะเป็น ครีม แล้วก็เกลือนะคะ นี่ก็จะเป็นเนยเค็ม ยี่ห้อ Emborg ก็ทานได้เฉพาะสีเงินนะคะ
สี
สีทองเนี่ยจะทานไม่ได้เพราะว่าจะมีน้ำมันปาล์มนะคะ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้จะเป็นเนยผสมไม่โอเค คีโตไม่ทานน้ำมันปาล์มนะคะ เราก็จะทานเฉพาะ Emborg ที่เป็นสีเงินเท่านั้นนะคะ สำหรับสีเงินเนี่ยก็จะทำจากครีม ครีมจากวัวนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าเป็นแบบ รสเค็มนะคะ ก็จะเป็นเนยเค็มอะค่ะ เขาจะมีเกลือผสม ให้เราเลือกที่เป็นสีเงินเท่านั้น ถัดมาที่โซนชีสนะคะ ชีสที่สามารถทานได้นะคะ ก็จะต้องเป็นแบบเนมชีสนะคะ เป็นชีสก้อนก็จะทานได้นะคะ ส่วนผสมหลักๆก็จะเป็นนมโคนะคะ ยี่ห้อนี้ก็ทานได้เช่นกันนะคะ ส่วนผสมหลักๆก็จะเป็นนมโคเป็นเกลือ แล้วก็เป็นเรนเนตนะคะ เราสามารถดูนะคะ ส่วนประกอบตามนี้นะคะ ก็จะสามารถเลือกชีสนะคะ ยี่ห้ออื่นๆได้ ชีสที่เห็นเหล่านี้นะคะ เป็นชีส ก้อนนะคะ ก็จะทานได้ทุกตัวเลยนะคะ ที่เป็นชีสก้อนแบบนี้ ทานได้ทุกยี่ห้อนะคะ ตามนี้ได้เลยนะคะ สำหรับยี่ห้อนี้นะคะ ก็จะมีเป็นแบบ รสเกลือนะคะ แล้วก็รสไขมันด้วยด้านบนก็สามารถทานได้ทุกตัวเช่นกันนะคะ ที่เป็นชีสก้อนนะคะ พวกเนมชีสทั้งหลายนะคะ ทุกยี่ห้อเลยนะคะ ที่เห็นตามนี้ทานได้หมดเลยนะคะ สำหรับท็อปเนี่ยก็จะมีชีสให้เลือกเยอะมากๆนะคะ ก็จะมีส่วนที่อยู่ด้านล่างนะคะ ที่เป็นชีสก้อนเช่นกันนะคะ แต่เขาสไลด์เป็นแผ่นมาให้นะคะ ก็จะสะดวกต่อการใช้งานนะคะ พวกนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นชีสยืดๆบ้างนะคะ พวกมอสชีสเหล่านี้นะคะ ก็สามารถทานได้เช่นกันนะคะ ทุกยี่ห้อตามนี้ได้เลยค่ะ ชีสขูดนะคะของ Emborg นะคะ ที่เป็นแบบถุงสีม่วงนะคะ พวกนี้จะทานไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้พวกนี้ก็จะมีส่วนผสมที่คีโตทานไม่ได้นะคะ ให้เราใช้นะคะ ที่เป็นถุงสีเขียวนะคะ ตัวนี้ก็คีโตสามารถทานได้ค่ะ มาที่โซนของวิปปิ้งครีมบ้างนะคะ ยี่ห้อนี้ก็จะทานได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะทำจากครีมนะคะ ครีมแท้ทานได้เลยนะคะ Anchor ก็ทานได้ สำหรับยี่ห้อ Magnolia นะคะ ที่เป็น Half Cream อันนี้ไม่แนะนำนะคะ ให้ใช้เป็นแบบ Full Cream นะคะ ยี่ห้อที่เป็นกล่องสีม่วงและสีเขียวนะคะ สีม่วงไม่แนะนำนะคะ ให้ใช้เป็นแบบสีเขียวแทนนะคะสำหรับยี่ห้อ President ก็ทานได้เช่นกันค่ะ ให้เราดูนะคะที่ไม่มีส่วนผสมของไขมันพืชหรือน้ำมันพืชนะคะ สำหรับวิปปิ้งครีมนะคะ ที่เป็นกระป๋องก็ใช้ไม่ได้นะคะ ก็จะมีน้ำตาลผสมด้วยนะคะ อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ที่ใช้ได้ก็จะเป็นวิปปิ้งครีมของ Emborg กล่องสีม่วงนี้นะคะ ทานได้ สำหรับครีมชีสนะคะ ที่ทานได้ก็จะเป็นยี่ห้อฟิลาเดลเฟียนะคะ ตัวนี้ก็จะทำจากครีมชีสนะคะ แล้วก็ไขมันนมเกลือนะคะ พวกนี้จะทานได้ อีกยี่ห้อหนึ่งที่ทานได้นะคะ ก็จะเป็นครีมชีสของ Emborg นะคะ ตัวนี้ก็จะทานได้ สำหรับยี่ห้อคาโรไลน์นะคะ ตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมของน้ำตาลนิดนึงนะคะ ถ้าเลี่ยงได้ก็ให้เลี่ยงนะคะ ธัญพืชที่ทานได้นะคะ ก็จะเป็นอัลมอนด์นะคะ ยี่ห้อ Blue Diamond เนี่ยทานได้เฉพาะที่เป็นสีกลมนะคะ สีน้ำเงินจะทานไม่ได้ เพราะว่าถ้าดูส่วนผสมนะคะ ก็จะมีน้ำมันรำข้าวถึง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับห่อสีกลมนะคะ ก็จะเป็นอัลมอนด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ทานได้ อัลมอนด์นะคะของท็อปเองนะคะ ยี่ห้อ My Choice ตัวนี้นะคะ ก็จะทานได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นอัลมอนด์อบเกลือนะคะ อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ เป็นของ Flower Food นะคะ ตัวนี้ก็ไม่ใส่เกลือนะคะ สามารถทานได้เช่นกันค่ะ อัลมอนด์อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ที่ทานได้ก็จะเป็นของ Nut Nature นะคะ จะเป็นถุงสีน้ำเงิน ถุงสีฟ้านะคะ ได้ แล้วก็โกแก่ พลัส นะคะ ตัวนี้ก็จะทานได้ สองถุงนี้นะคะ จะทานไม่ได้นะคะ ก็จะมีส่วนผสมของน้ำมันปาล์มนะคะ อัลมอนด์ดิบนะคะ ยี่ห้อนี้ก็สามารถซื้อไปอบนะคะ หรือเอาไปคั่วทานได้นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีงาขาวงาดำนะคะ ก็เอาไปคั่วทานได้เช่นกันค่ะ สำหรับถั่วนะคะ ที่เป็นถั่วกระป๋องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิสตาชิโอ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ หรือว่าถั่วอัลมอนด์นะคะ พวกนี้นะคะ ให้เราดูส่วนผสมนะคะว่าเป็นส่วนผสมที่คีโตทานได้หรือเปล่านะคะ ถ้ามีส่วนผสมของน้ำมันพืชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันปาล์ม น้ำมันรำข้าวนะคะ น้ำผึ้งหรือว่าน้ำตาล พวกนี้นะคะ ก็จะทานไม่ได้นะคะ แมคคาเดเมียนะคะ ยี่ห้อดอยตุงหรือว่าของ My Choice นะคะ ตัวนี้ก็จะทานได้นะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ของคาเมลนะคะ ตัวที่เป็นกรอบวงรีสีทองนะคะ คีโตทานได้นะคะ ถ้าเป็นวงรีสีฟ้านะคะ ตัวนี้จะทานไม่ได้เพราะว่ามีส่วนผสมของน้ำตาลอ้อย และก็น้ำมันปาล์มนะคะ เมล็ดฟักทองและเมล็ดทานตะวันนะคะ ของ Flower Food นะคะ สองตัวนี้ทานได้นะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นเมล็ดแตงโมนะคะ ตามมือทานได้เช่นกันค่ะ สำหรับเมล็ดทานตะวันสองตัวนี้นะคะ จะเป็นซองแดงและซองเขียวนะคะ ทานไม่ได้จะมีสารให้ความหวานที่คีโตทานไม่ได้นะคะ เมล็ดฟักทองตามมือนะคะ ทานได้ เมล็ด แตงโมนะคะ ก็ทานได้นะคะ สองยี่ห้อเลย เมล็ดทานตะวันนะคะ ให้เลือกเฉพาะที่ไม่ใช่น้ำผึ้งนะคะ จะทานได้นะคะ ที่อบน้ำผึ้งเนี่ยไม่ได้ เช่นเดียวกับเมล็ดฟักทองนะคะ เมล็ดฟักทองที่เป็นอบน้ำผึ้งก็ไม่ได้เช่นกันนะคะ ได้แต่ตัวที่เป็นแบบปกตินะคะ สำหรับถั่วที่เป็น mix nut นะคะ ที่เป็นธัญพืชหลายๆตัวผสมกันนะคะ ยี่ห้อทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะทานได้นะคะ สำหรับยี่ห้อที่อยู่ทางด้านขวามือนะคะ ตัวนี้จะทานไม่ได้ เพราะว่าจะมีส่วนผสมนะคะ ที่คีโตไม่ทานนะคะ อย่างเช่น น้ำมันรำข้าวหรือว่าห่อสีเขียวนะคะ ตัวนี้ก็จะผสมน้ำผึ้งด้วยนะคะ อันนี้ก็จะทานไม่ได้ค่ะ มาที่ถั่วพิสตาชิโอบ้างนะคะ ของยี่ห้อทองการ์เด้นนะคะ ถุงสีนี้นะคะ ก็จะทานได้นะคะสำหรับพิสตาชิโอของซันคิสเองนะคะ ตัวที่ทานได้นะคะ ก็จะเป็นถุงสีฟ้านะคะ ก็จะเป็นแบบอบนะคะ ส่วนตัวอื่นๆนะคะ จะเป็นแบบปรุงรสนะคะ จะทานไม่ได้เลยนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ทั้งแบบดิบแล้วก็แบบอบนะคะ คีโตทานได้แต่ว่าให้จำกัดปริมาณนะคะ เพราะว่า carb ค่อนข้างเยอะนะคะ เมล็ด flaxseed นะคะ ก็ทานได้ทุกยี่ห้อเลยค่ะ รวมถึงเมล็ด chia seed ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ทานได้ทุกยี่ห้อเช่นกันค่ะ มาถึงโซนแป้งกันบ้างนะคะ แป้งที่ชาวคีโตนะคะ สามารถทานได้นะคะ ก็จะเป็นแป้งอัลมอนด์นะคะ แล้วก็แป้ง มะพร้าวนะคะ เราก็จะใช้แป้งสองตัวนี้นะคะ แทนแป้งสาลีนะคะ ในสูตรทั่วไปสำหรับแป้งอัลมอนด์นะคะ ยี่ห้อของบ๊อบนะคะ ก็จะมีความละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะ เราสามารถซื้อยี่ห้ออื่นๆก็ได้นะคะ แต่จะต้องทำการร่อนก่อนใช้งานทุกครั้งนะคะ เพราะว่าแป้งยี่ห้ออื่นเนี่ยจะหยาบกว่าแป้งของบ๊อบนะคะสำหรับแป้งมะพร้าวนะคะ ก็จะมีสองแบบนะคะ ที่จะเป็นแบบเกล็ดใหญ่นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบผงละเอียดละเอียดนะคะ เราก็สามารถเอาไปทำขนมนะคะ เบเกอรี่ได้ หรือว่าเอาไปคลุกนะคะ เพื่อทำการทอดได้ค่ะ มาที่โซนของช็อกโกแลตบ้างนะคะสำหรับตัวแรกนะคะ ก็จะเป็น Hershey นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตแบบ unsweet นะคะ ไม่มีความหวานนะคะ เป็น dark chocolate สามารถซื้อเอาไปชงนะคะ หรือว่าไปทำเบเกอรี่ได้ค่ะ อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อลินนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ของช็อกโกแลตนะคะ ให้เราเลือกที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ตัวนี้ก็จะมี แปดสิบห้า เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็น dark chocolate แบบไม่หวานนะคะ ซื้อเอาไปทำเบเกอรี่เอาไปชงนะคะ หรือว่าเอาไปทานเลยก็ได้เช่นกันค่ะ cacao nib นะคะ ก็สามารถทานได้เช่นกันนะคะ ตัว cacao nib เองนะคะ ก็จะมีน้ำตาลน้อยกว่า dark chocolate นะคะ วิธีการเอาไปทานนะคะ ก็สามารถโรยใส่โยเกิร์ต หรือว่าใส่ในสมูทตี้นะคะ หรือว่าใช้ทำขนมนะคะ โดยใช้แทน chocolate chip ได้ค่ะสำหรับผงวุ้นนะคะ ก็ทานได้ทุกยี่ห้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตาโทรศัพท์ตานางเงือกนะคะ เจลาตินแผ่นเจลาตินผงนะคะ ก็ทานได้ค่ะ